เมียตัวแทน ตอนที่10อาหารมื้อค่ำของสองสามีภรรยาถูกจัดอยู่ใต้แสงเทียน นายสิงห์มากินข้าวได้แล้วค่ะ พี่ทองแย้มเอากับข้าวมาให้เยอะแยะเลย
หนูอันก็มานั่งกินข้าวได้แล้ว
สิงหราชบอกหญิงสาวก่อนจะเดินไปหยิบแก้วน้ำวางบนโต๊ะอาหารให้เธอนั่งลงตรงข้ามเขา
หนูอันจะว่าอะไรไหมถ้าพี่จะดื่มไวน์แก้หนาว
ชายหนุ่มถามอย่างเกรงใจ ตามสบายเลยค่ะแต่หนูอันไม่ดื่มนะคะ
พี่ไม่ให้หนูอันดื่มอยู่แล้วเดี๋ยวเมา
สิงหราชรินไวน์ที่บ่มเองในไร่ใส่แก้วบางใสยกขึ้นดื่มเบาๆขณะที่หนูอันตักอาหารใส่ปาก กับข้าวอร่อยทุกอย่างเลย นายสิงห์ลองกินดูสิคะ
อร่อยอย่างที่หนูอันว่าจริงๆด้วย
สิงหราชดื่มไวน์หมดไปหลายแก้วเขามองหญิงสาวตรงหน้าอย่างหลงไหล
คืนนี้เราสองคนต้องนอนที่นี่ด้วยกัน หนูอันจะว่าอะไรไหมถ้าต้องนอนร่วมเตียงกับพี่
คำพูดของชายหนุ่มทำให้หญิงสาวอดหวั่นไหวไม่ได้ ก็เราเป็นสามีภรรยากันแล้ว ยังไงก็ต้องนอนด้วยกัน
หนูอันรู้ไหม เวลาผู้ชายนอนจะกรนเสียงดัง หนูอันทนนอนร่วมห้องด้วยได้ใช่ไหม
เธอพยักหน้าแทนคำตอบ เมื่อกินข้าวเสร็จสิงหราชก็บอกว่าให้เอาจานชามวางไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยล้างเพราะตอนนี้มันมืด แต่อัญชันก็ดื้อเก็บล้างจนเสร็จ สิงหราชนั่งดื่มไวน์มองเมียตัวแทนของเขาตั้งอกตั้งใจทำงานบ้านอยู่อย่างรู้สึกแปลกๆหลังจากนั้นทั้งสองก็เข้าไปในห้องนอนที่มีเตียงนอนขนาด6 ฟุตอยู่กลางห้อง โดยที่หนูอันก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรรออยู่ข้างหน้า สิงหราชมองตามหญิงสาวที่เดินนำหน้าไป
คืนนี้เป็นคืนเข้าหอของเราสองคน หลังจากคืนแต่งงานพี่เมาและเสียใจจนไม่เป็นอันทำอะไรเลย
เป็นเมียเขาแล้วอย่าคิดอะไรมาก อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เธอคิดและขยับขึ้นไปนอนบนที่นอน
กลิ่นกายหอมจังเลย
ชายหนุ่มสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดตาเป็นประกายหวานซึ้งหลังจากขึ้นมานอนบนเตียงกับอัญชัน
วันหนึ่งพี่จะทำให้หนูอันรักพี่ อย่างที่หญิงสาวรักชายหนุ่ม ยอมเป็นเมียพี่ทั้งตัวและหัวใจเลย รอวันที่หนูอันพร้อมดีกว่า ไม่อยากขืนใจเด็ก
สิงหราชเหยียดกายตรงเอามือรองหัวหลับตาพริ้มยิ้มอย่างมีความสุข ภาพของหนูอันชัดเจนจนแทบไม่มีภาพของอิงฟ้าอยู่ในหัวแล้ว เช้าวันต่อมา
ทำไมในสิงห์รีบกลับจังเลย
ทองใบถามอย่างเป็นกังวล ถนนน้ำเพิ่งลดเป็นหลุมเป็นบ่อยังไม่ได้ซ่อมแซม
ไม่เป็นไรขับโฟร์วีลมาสมบุกสมบันอยู่แล้ว หนูอันเขาอยากกลับบ้านแย่แล้วตื่นมาเก็บของตั้งแต่เช้า
หนูอันไปก่อนนะคะพี่ทองแย้ม วันหลังเข้ามาจะเอาขนมมาฝากนะคะ ทองแย้มจับมือหนูอันที่นุ่มและเนียนมากๆ นายสิงห์อย่าลืมพาหนูอันมาที่ท้ายไร่อีกนะจ๊ะ นางทองแย้มหันไปพูดกับเจ้านายที่ยืนกอดอกยิ้ม
ทองแย้มว่างๆก็เข้าไปหาหนูอันที่บ้านบ้างสิ
สิงหราชบอกนาง จริงๆด้วยนะหนูอันจะได้มีเพื่อนคุยพี่ทองแย้มไปหาหนูอันที่บ้านนะคะ อัญชันยิ้มอย่างมีความหวังอย่างน้อยก็มีเพื่อนที่เข้าใจแม้ว่าวัยจะต่างกันก็ตาม หนูอันจะไปสอนหนังสือที่โรงเรียนอีกไหมจ๊ะแต่งงานแล้ว นางทองแย้มถามขึ้นอัญชันมองหน้าสิงหราชแต่ชายหนุ่มไม่พูดอะไรทำให้หญิงสาวจำเป็นต้องตอบ ช่วงนี้ปิดเทอมพอเปิดเทอมหนูอันก็ต้องไปสอนหนังสือสิจ๊ะ หนูอันเป็นคุณครูจะไม่สอนหนังสือได้ยังไง เธอบอกกับนางทองแย้ม
นายสิงห์ออกเดินทางเถอะ เดี๋ยวสายกว่านี้มันจะร้อน
นายทองไม้บอกกับเจ้านายที่มีสีหน้าเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินคำตอบของเธอ อัญชันรีบยกมือไหว้สองสามีภรรยาที่แทบจะรับไหว้ไม่ทันก่อนจะรีบขึ้นรถไป ภายในรถยนต์ที่สิงหราชเป็นคนขับ หนูอันขอไปสอนหนังสือต่อนะคะ มันเป็นงานที่หนูอันรัก อัญชันบอกกับสิงหราชที่ขับรถไปด้วยสีหน้าราบเรียบ
ตามใจหนูอันก็แล้วกัน ทำอะไรแล้วหนูอันมีความสุขก็ตามใจตัวพี่ได้ทุกอย่าง
ชายหนุ่มพยายามพูดให้เธอรู้สึกดีกับตัวเอง
แต่ยังไงหนูอันก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่พี่ด้วยนะ เผื่อว่าท่านอยากให้หนูอันมาเป็นแม่บ้านดูแลครอบครัวแทนแม่พี่ เพราะเห็นท่านบ่นว่าแก่แล้วอยากจะพักบ้าง
มันทำให้หญิงสาวคิดหนัก เธอรู้ว่าคุณมีนาอยากจะให้เธออยู่บ้านและมีหลานตัวเล็กให้ท่าน ได้ค่ะ หนูอันจะลองถามคุณแม่ดูก่อนว่าท่านมีความเห็นยังไง ชายหนุ่มผิวปากอย่างสบายใจ
คุณแม่ผมอยากให้หนูอันลาออกจากครูมาเป็นแม่บ้านเพราะอีกหน่อยมีลูกก็ต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูก
สิงหราชคิดในใจ แต่คิดว่าคุณมีนาก็มีความเห็นเช่นเดียวกันกับเขาเหมือนกันเขายิ้มขึ้นมาเมื่อคิดถึงคำตอบของแม่ นายสิงห์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เรื่องอะไรคะหนูอันเห็นยิ้มมาตลอดทางเลย
เปล่าเปล่า แค่คิดอะไรบางอย่างแล้วอดขำไม่ได้เท่านั้นเอง
อัญชันเกิดความหนักใจเธอจะพูดยังไงคุณมีนาถึงจะยอมให้เธอไปสอนหนังสือ หน้าบ้านพักของสิงหราช
ตายแล้วดีใจจังเลยหนูอันกลับมาแล้ว
ป้าสำเภาวิ่งหน้าเลือดเข้าไปหาแสดงอาการดีใจอย่างออกนอกหน้าจนสิงหราชอดกระแอมไม่ได้
ทุกวันนี้เห็นแต่หนูอันไม่เห็นผมเลยนะครับป้าสำเภา
นายสิงห์ทำเป็นเด็กขี้อิจฉาไปได้ เห็นป้ารักใครมากกว่าตัวเองไม่ได้ นางสำเภาค้อนให้ชายหนุ่มและหันมาที่หนูอัน หนูอันเป็นยังไงบ้างจ๊ะ ป้าเป็นห่วงมากเลย ไป เข้าบ้านก่อนดีกว่า กินอะไรมาหรือยัง เดี๋ยวป้าหาอะไรให้กิน หนูอันไม่เป็นอะไรค่ะป้า ป้าสำเภาโอบเอวอัญชันเข้าบ้านโดยไม่สนใจสิงหราช
อ้าว เดินตัวปลิวไปทั้งคู่เลย แล้วใครจะขนของพวกนี้ล่ะงานนี้
สิงหราชยืนมือเท้าเอวดูหญิงสองวัยเดินเข้าไปในบ้าน จอยเดินผ่านมาได้ยินก็เข้ามาหาทันที
เจ้านายครับ สวัสดีครับ จอย เอ็งมาช่วยข้าขนของหน่อย
ชายหนุ่มหอบของพรุงพรังแต่ยังดูอารมณ์ดี
นายแปลกไปนะวันนี้
มันแสดงความเห็น
ข้าแปลกตรงไหน เอ็งลองบอกมาให้ฟังหน่อยสิ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อารมณ์ดีผิดปกติ ไม่เหมือนคนที่ถูกแฟนทิ้งเลย เหมือนคนกำลังมีความรักมากกว่า จ้อยเดินวนรอบๆตัวเจ้านายและพูดยิ้มยิ้ม แล้วรวบของวิ่งเข้าบ้านไปก่อนจะถูกเตะ
ไอ้จ้อย มึงวอนถูกเตะแล้วงานนี้
ชายหนุ่มตะโกนเสียงดังที่ถูกเด็กหนุ่มพูดจี้ใจดำ
เรื่องจริงใช่ไหมล่ะครับนายสิงห์ <laughs> ทำเป็นเสียงดังกลบเกลื่อน
มันพูดไปหัวเราะไปจนสิงหราชโยนของลงและหาทางไล่เตะไอ้จ้อยแต่มันรู้ทางหนีหายไป
แสนรู้จริงๆเลยนะมึง
สิงหราชส่ายหัวกับความกระล่อนของมันก่อนจะเดินเข้าไปในบ้าน เขาเดินขึ้นไปบนห้องนอนและนอนรอเพราะได้ยินเสียงน้ำไหลออกมาจากห้องน้ำ ผ่านไปสักพักอัญชันก็ออกมาในชุดเรียบร้อยและปลุกเขาให้ไปอาบน้ำเพื่อจะได้ลงมาทานข้าวเช้าด้วยกัน และพอสิงหราชเดินออกมาจากห้องน้ำก็ยิ้มออกมา เมื่อเห็นเมียตัวแทนจัดเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้เขาที่หน้าตู้เสื้อผ้า
แค่นี้ยังไม่พอสำหรับหน้าที่เมียนะครับหนูอัน
สิงหราชพูดในใจ ช่วงบ่ายหลังจากสิงหราชเข้าไปในไร่ปล่อยให้อัญชันอยู่บ้าน อัญชันจึงใช้เวลานี้เรียนทำอาหารและงานบ้านอื่นๆจากนางสำเภา
เป็นยังไงบ้างคะ เริ่มคุ้นชินกับการมีชายหนุ่มขี้โมโหโวยวายเข้ามาในชีวิตหรือยังคะ
ป้าสำเภาถามขึ้นมายิ้มยิ้มเมื่ออยู่ด้วยกันสองคน ก็ดีนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นกังวลใจ นายสิงห์ก็ใจดีดูแลหนูอันดีมากๆเลยค่ะ หญิงสาวพูดจากความรู้สึกของตนเอง
ป้าว่าตอนนี้นายสิงห์ดีขึ้นมากเลย ไม่โวยวายเอาแต่ใจตัวเองเหมือนช่วงที่คบหากับคุณฟ้า ป้าว่าพอหนูอันมาอยู่ด้วยนายสิงห์ก็ดีขึ้น
ป้าสำเภาก็พูดเกินไปค่ะ นายสิงห์เพียงอารมณ์ดีเท่านั้น ไม่มีอะไรในกอไผ่ซะหน่อย อัญชันพูดขึ้นโดยหน้าเป็นสีแดงระเรื่อ
ใครกำลังนินทาผมอยู่ผมได้ยินนะครับ
เขาเดินเข้ามาสมทบกับสาวสองวัยที่กำลังจัดโต๊ะอาหารเย็น
ใครมันจะกล้านินทานายสิงห์ล่ะคะ ไปล้างมือก่อนค่อยมาหยิบขนมกินค่ะ ป้าบอกป้าสอนตั้งแต่เด็กๆไม่เคยจำเลยนะคะ
ป้าสำเภาเอ่ยขึ้นและตีมือชายหนุ่มที่กำลังจะมาหยิบขนมเข้าปาก สิงหราชไม่สนใจยังหยิบขนมชั้นขึ้นมากินและมองดูเห็นหญิงสาวกำลังพับขนมชั้นเป็นรูปดอกกุหลาบเล็ก
ๆสวยเหมือนคนทำเลยนะครับ
สิงหราชหยิบขนมรูปดอกกุหลาบขึ้นมาดูและส่งเข้าปาก
นายสิงห์ไม่ต้องมายอป้าหรอก ป้ารู้ตัวว่าเป็นคนสวย
ป้าสำเภาตอบกลับยิ้มๆอย่างรู้ทันชายหนุ่ม
ผมหมายถึงหนูอันต่างหากไม่ใช่ป้าซะหน่อย อ้าวป้าก็นึกว่านายสิงห์ชมป้าซะอีก คนแก่เสียใจนะคะเนี่ย โธ่ใครจะไปว่าป้าสำเภาคนสวยได้ล่ะครับ ป้าสำเภาก็สวยตลอดกาลอยู่แล้วล่ะครับ
สิงหราชโอบไหล่พี่เลี้ยงอย่างหยอกล้อ อัญชันเห็นก็อดยิ้มออกมาไม่ได้
ไม่ต้องมาแกล้งยอคนแก่เลยค่ะหนูอันยังขำเลยเห็นไหม
หนูอันแค่ยิ้มเฉยๆค่ะ เธอกลัวป้าสำเภาจะพานโกรธเธอไปด้วยแต่นางไม่ว่าอะไร
นายสิงห์ไปอาบน้ำอาบท่าจะได้มากินข้าวเย็นพร้อมหนูอัน เธอหัดทำกับข้าวหลายอย่างไว้รอนายสิงห์เลยนะคะ
ป้าสำเภาเป็นคนทำหนูอาเป็นแค่ลูกมือหยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ
แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะค่ะ อีกหน่อยนายสิงห์จะต้องติดใจในเสน่ห์ปลายจังหวะของหนูอันไปไหนไม่ได้แน่นอน คงต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วหนูอันทั้งน่ารักทั้งทำอาหารอร่อย พี่จะหนีไปไหนได้ล่ะครับ
สิงหราชเอ่ยขึ้นและมองหน้าอัญชันที่แดงระเรื่อขึ้นมาเพราะความเขินอาย เขาหอมแก้มนางสำเภาโดยไม่ละสายตาจากใบหน้าของเมียก่อนจะเดินขึ้นบ้านไป หลังจากทานอาหารเย็นแล้วหนูอันขอตัวไปอ่านหนังสือเพื่อเตรียมการสอนเพราะอีกไม่นานโรงเรียนก็จะเปิดแล้วโดยนางสำเภายังคุยกับสิงหราชที่หน้าบ้าน
หนูอ่านเป็นยังไงบ้างคะ
แม่บ้านใหญ่วางโอวัลตินไม่หวานให้สิงหราชตามที่เคยทำทุกวัน
ผมว่าป้าชอบหนูอันมากกว่าฟ้าใช่ไหม
คุณฟ้ากับหนูอันเป็นผู้หญิงคนละแบบ คุณฟ้าเหมาะสำหรับการเป็นเพื่อนเที่ยวมากกว่า แต่หนูอันเหมาะเป็นเมียนายสิงห์
ทำไมป้าคิดว่าหนูอันจะเป็นเมียที่ดีได้ล่ะครับ
เธอเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวานอ่อนโยนเป็นแม่บ้านแม่เรือนแม้จะยังไม่เก่งแต่ก็พยายามเรียนรู้ที่จะเป็น ผิดกับนายสิงห์ที่อะไรไม่ได้ดังใจก็โวยวายเอาแต่ใจตัวเองเป็นที่หนึ่ง แต่พอนายสิงห์มาอยู่ใกล้เธอ ป้าว่านายสิงห์ก็ดูอ่อนโยนขึ้น ใจเย็นขึ้น นางสำเภาพูดขึ้นด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มมีความสุข
สรุปว่าผมไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง ถึงขนาดต้องให้หนูอันของป้ามาดัดนิสัยเลยเหรอครับ
สิงหราชถามอย่างน้อยใจรู้สึกว่าพอหนูอันมาอยู่ที่นี่เขาก็หมดความหมายกับป้าสำเภา ทำเป็นน้อยใจไปได้ นายสิงห์ต้องเป็นที่หนึ่งในใจป้าอยู่แล้วล่ะค่ะ นางเข้ามากอดเขาเหมือนตอนที่เป็นเด็กๆป้าถึงอยากให้นายสิงห์ได้เมียดีๆเอาไว้ดูแล ยามที่ป้าแก่และดูแลนายสิงห์ไม่ไหว แต่ใจจริงอยากเลี้ยงลูกของนายสิงห์กับหนูอันมากกว่า
ว้าวป้าคิดไปไกลจังเลย เอาแค่วันนี้ให้รอดก่อนไหมครับให้เธอยอมเป็นเมียผมก่อนดีกว่า
ไม่น่าเชื่อว่านายสิงห์ยังไม่มีอะไรกับหนูอัน เห็นอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ออกบ่อยๆ นางสำเภาเลิกคิ้วขึ้นและมองหน้าชายหนุ่มด้วยความสงสัย
หนูอันหวงตัวจะตายไปผมไม่อยากหักหาน้ำใจเธอ
สิงหราชบอกไปตามตรงเขาอยากให้หญิงสาวยินยอมพร้อมใจ
ป้าเชื่อว่าวันหนึ่งหนูอันจะต้องเห็นความดีความรักที่นายสิงห์มีต่อเธอค่ะ
นางสำเภาบอกชายหนุ่มยิ้มยิ้ม แต่สิงหราชแกล้งดันตัวออกและเอ่ยกับนางสำเภา
ใครว่าผมรักหนูอันของป้าล่ะครับ
ไม่ต้องมาพูดแก้เขินเลยค่ะ ป้าเลี้ยงนายสิงห์มาทำไมแค่มองตานายสิงห์แค่นี้ถึงจะไม่รู้ว่านายสิงห์คิดอะไร รักเขาก็บอกเขาไปสิคะ
ผมไม่อยากเร่งรัดเธอผมอยากให้เธอรักผมเองไม่ใช่โดยการบังคับ แต่ก็ไม่รู้ว่าวันนั้นมันจะมาถึงเมื่อไหร่
โถพ่อคุณของป้า อีกไม่นานหรอกค่ะ เชื่อป้า ไม่มีใครอยู่ใกล้ในสิ่งของป้าแล้วจะใจแข็งไม่รักได้หรอก ยิ่งคนที่แต่งงานกันแล้ว ไม่นานหนูอันก็ใจอ่อนรักในสิงห์ เชื่อป้า
ครับ ป้าสำเภา
ป้า ไปอาบน้ำนอนได้แล้วค่ะ ป่านนี้หนูอันคอยแย่แล้ว น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน อยู่ด้วยกันทุกวันเดี๋ยวก็รักกันเอง นางสำเภาไล่ให้ในสิงห์ไปนอนซึ่งเขาก็แกล้งทำอิดออดแต่ลับหลังกลับวิ่งเข้าไปในครัวและลงมือชงโอวัลตินถือติดมือไปให้อัญชันด้วย เสียงเปิดประตูทำให้อัญชันเงยหน้าขึ้นจากหนังสือ เธอมองแก้วในมือของสิงหราชก่อนจะต้องยกมือไหว้ขอบคุณเมื่อเขาวางแก้วลงที่โต๊ะ กินโอวัลตินไม่หวานอุ่นๆจะทำให้นอนหลับสบายขึ้น สิงหราชบอกในตอนที่วางแก้วลงแล้วเดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวที่เมียตัวแทนจัดเตรียมไว้ให้พลันเดินเข้าห้องน้ำไป อัญชันมองแก้วโอวัลตินนิ่งๆก่อนยกขึ้นมากินและยิ้มออกมาเธอดื่มจนหมดและเดินเอาแก้วไปเก็บข้างล่างแล้วกลับมาเตรียมชุดนอนให้สามี